บทที่ 286 ทั้งเส้าตงและเส้าซียังคงจำคำสัญญาที่เคยให้ไว้ได้ หากแม่ชอบใครสักคน พวกเขาจะพยายามสนับสนุนแม่ทุกทาง ไม่ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน แม้พวกเขาจะพยายามเชียร์พ่อของพวกเขามากแค่ไหน แต่สุดท้ายทุกอย่างย่อมต้องเป็นไปตามความพึงพอใจของแม่ แม่ของพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตเป็นของตัวเอง เมื่อเห็นมู่จิงเจ๋อเอาแต่เฝ้ามองเฉินหาน เส้าตงจึงลองไปพูดคุยกับเขาเพื่อช่วยดูนิสัยใจคอของเขาเบื้องต้น ผลที่ได้ออกมาทำให้เส้าตงรู้สึกพึงพอใจไม่น้อย เส้าตงเลือกเสื้อผ้าให้มู่จิงเจ๋อเป็นการส่วนตัว แม่ครับ เวลาแม่ใส่เดรสชุดนี้แล้วสวยมากเลยครับ ผมอยากให้แม่ลองใส่มันไปในคืนนี้ครับ เส้าตงหยิบเดรสสีแดงออกมา ด้วยหน้าตาหมายมั่นปั้นมือ ราวพนักงานขายตรงกำลังแนะนำสินค้าอย่างแข็งขัน เส้าตงพบว่ามู่จิงเจ๋อไม่ค่อยเลือกใส่เสื้อผ้าสีสดทั้งๆที่ผิวเนียนขาว เวลาใส่เสื้อผ้าสีสดแล้วขึ้นมาก อย่าดีกว่า ชุดนี้มันดูหรูเกินไปน่า มู่จิงเจ๋อรู้สึกว่ามันเป็นเพียงมื้ออาหารธรรมดา เธอไม่อยากให้ดูเหมือนตื่นเต้นกับมันมากเกินไป เส้าตงมองแม่ของเขาด้วยสีหน้าไม่เข้าใจ ทำไมล่ะครับแม่ แม่ไม่อยากให้คุณเฉินเห็นแม่ในด้านที่ดีที่สุดหรอกหรอ มู่จิงเจ๋อรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นถึงดาราใหญ่ แต่เธอก็ไม่อยากดูตั้งใจจนเกินไป จึงเลือกหยิบเดรสสีขาวเรียบๆมาชุดหนึ่งแล้วยิ้มบอกเส้าตงว่า แม่ว่าแค่เอาชุดที่ดูสุภาพหน่อยก็พอ แต่ในสายตาของเส้าตง จะเดรสชุดไหนแม่ก็สวย เขาจึงมองด้วยแววตาพึงพอใจมาก ไปกันเถอะครับ เส้าตงจูงมือแม่ของเขาและน้องสาวออกจากบ้านเช่าไปด้วยสีหน้ามั่นอกมั่นใจ หากพี่ใหญ่เฉินไม่สนใจแม่ของเขา เขาก็จะหาวิธีดึงดูดให้แม่ของเขาเอง มู่จิงเจ๋อรู้สึกปลื้มใจมากที่ได้ใกล้ชิดดาราชื่อดัง หลังรับประทานอาหารร่วมกันเสร็จ เธอยังหยิบสมุดบันทึกคู่ใจขึ้นมาให้เขาช่วยเซ็นชื่อ จากนั้นหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาขอถ่ายรูปหมู่เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วย ท่าทางของเธอไม่ต่างจากแฟนคลับที่คลั่งไคล้ดาราในยุคปัจจุบันที่เธอจักมาเลย มู่จิงเจ๋อยิ้มระบายเต็มใบหน้า เส้าตงผู้ยังไม่เข้าใจเรื่องความรัก แยกไม่ออกระหว่างความรักหนุ่มสาวกับความคลั่งไคล้ดารา ก็รู้สึกมีความสุขมากเช่นกัน มีเพียงเฉินหานและผู้ช่วยของเขาเท่านั้นที่แสดงสีหน้ามึนงงออกมาอย่างไร้ขีดจำกัด ก่อนหน้านี้เฉินหานเพียงรู้สึกชอบเสียวเป่ยมาก แต่เขาแทบไม่ได้ติดต่ออะไรกับมู่จิงเจ๋อเลย เขาเพียงรู้สึกว่าเธอดูเป็นแม่ที่ดีและมีความสามารถไม่น้อย แต่ยามได้เห็นดวงตาเป็นประกายวาววับของมู่จิงเจ๋อที่จ้องมองมายังเขา นี่เป็นเรื่องปกติมากสำหรับเฉินหานที่จะเห็นแววตาแบบนี้ที่จ้องมองเขา แต่เมื่อได้พบกับเส้าตงโดยบังเอิญ เขากลับรู้สึกชื่นชมเด็กน้อยคนนี้อยู่ในใจ เขาเป็นเด็กที่ดูทรงพลังและมีวิสัยทัศน์ เมื่อเส้าตงเชิญเขาไปร่วมมืออาหารเย็น เขาจึงไม่คิดมาก ทั้งยังพยักหน้ายามเขาบอกว่าจะพาแม่กับน้องสาวมาด้วย ผู้ช่วยของเฉินหานค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้เขากลัวว่าจะมีเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่อย่างเช่นแผนการบางอย่างที่มู่จิงเจ๋อสั่งให้ลูกชายของเธอตั้งใจมาตีสนิทกับเขาเขาจึงพยายามเตือนเฉินหานในเรื่องนี้ให้ระวังตัวเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามเฉินหานที่เฝ้าสังเกตเสียวเป่ยและมู่จิงเจ๋อมาสักพักกลับคิดว่าพวกเธอไม่ใช่คนเช่นนั้นเขาจึงยืนกรานที่จะรับนัดของเส้าตงโดยบอกให้ผู้ช่วยของเขาอย่าคิดมาก ใครจะรู้ว่า เมื่อเขาได้พบกับมู่จิงเจ๋อนอกกองถ่ายเธอจะดูเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคนหลังเธอเปลี่ยนมาสวมเดรสสีขาวเรียบหรูชุดหนึ่งแม้ผมของเธอจะไม่ได้ยาวนักและไม่ได้พยายามจัดทรงเป็นพิเศษแต่มันกลับทำให้เธอดูดีเจิดจรัสขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ารูปลักษณ์ที่ดูเฉียบคมเกลี้ยงเกลา ทำให้เธอไม่ได้ดูแย่ไปกว่าพวกดาราหญิงเหล่านั้นเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นเฉินหานยังรู้สึกฉุกใจว่าผู้หญิงคนนี้มีเจตนาแอบแฝงอะไรบางอย่างจริงๆใช่หรือเปล่าถึงพยายามทำให้เขาประทับใจถึงขนาดนี้ เฉินหานรู้สึกผิดหวังในใจว่าหากเกิดสถานการณ์อย่างเช่นมู่จิงเจ๋อมาสารภาพรักกับเขาเขาจะรีบหันหลังจากไปทันทีและพยายามอยู่ให้ห่างจากเสียวเป่ยและเศร้าตงให้มากขึ้นด้วย ภายใต้สายตาระแวดระวังของเฉินหานและผู้ช่วยของเขาดูเหมือนท่าทีของมู่จิงเจ๋อจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเธอเอาแต่ชำเลืองมองเขาในตอนที่ทานอาหารราวกับว่าเขาเป็นอาหารอันโอชะของเธอยังมีเส้าตงที่นั่งมองยิ้มอยู่ด้านข้างแม่ของเขาด้วยความสุข ในตอนนั้นที่เส้าตงดูเหมือนจะพยายามให้กำลังใจมู่จิงเจ๋อเพื่อกระตุ้นให้เธอกระทำการอะไรบางอย่าง เฉินหานและผู้ช่วยต่างเผยสีหน้าระแวดระวัง ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เธอหยิบขึ้นมาจะเป็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเธอเลื่อนสมุดบันทึกเล่มนั้นมาให้เขาด้วยสีหน้าเขินอายและขอให้เขาช่วยเซ็นชื่อ เฉินหานมึนงงอย่างถึงขีดสุดแค่เซ็นชื่อแค่นี้ทำไมอยู่ในกองถ่ายด้วยกันมาตั้งหลายวันถึงไม่เอาออกมาให้เซ็นเล่าพวกเขาไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะต้องการแค่ลายเซ็นเท่านั้น ในตอนที่เฉินหานตวัดลายมือเซ็นชื่อให้เธออย่างเชื่องช้าเขาก็ได้เห็นแววตาให้กำลังใจของเส้าตงอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่เฉินหานพูดไม่ออกมู่จิงเจ๋อก็ถามเขาอย่างสุภาพอีกครั้งว่าขอถ่ายรูปหมู่ด้วยกันได้ไหมเฉินหานรู้สึกมึนงงเข้าไปใหญ่แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพของเขาเขาจึงส่งรอยยิ้มให้กับเธอ ใครจะรู้ว่าหลังจากที่พวกเขาถ่ายรูปหมู่ร่วมกันเสร็จสองใบมู่จิงเจ๋อก็แค่ส่งยิ้มปลื้มปริ่มให้กับเขาแล้วจูงมือพาลูกๆของเธอจากไป เฉินหานและผู้ช่วยพยายามมองแล้วมองอีกว่าเธอจะมีความเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือเปล่าแต่แล้วพวกเขาก็ได้เห็นเพียงแผ่นหลังของพวกเธอที่ค่อยๆเดินจากไปและไม่หันกลับมาอีก เฉินหานและผู้ช่วยของเขาหันมองหน้ากันด้วยสีหน้าพูดไม่ออก สุดท้ายผู้ช่วยของเขาก็อดกลั้นไว้ไม่ไหวพี่เฉินตกลงนี่มัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นายยังจะสงสัยอะไรอีกฉันบอกแล้วว่านายน่ากังวลมากเกินไป เฉินหานไม่อยากยอมรับว่าเขาประหม่าและระวังตัวแทบตายสุดท้ายเขาก็สรุปด้วยประโยคสั้นๆนายไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไปในอนาคตเธอก็แค่แฟนละครของฉันเท่านั้น แม้เฉินหานจะพูดแบบนี้แต่ไม่มีใครบอกได้เลยว่าอารมณ์ข้างในของเขารู้สึกซับซ้อนขนาดไหน หลังมู่จิงเจ๋อกลับถึงบ้านเช่าของพวกเธอเธอนั่งยิ้มเหมือนคนบ้ามองดูลายเซ็นในสมุดบันทึกคู่ใจครั้งแล้วครั้งเล่า ดูสิว่าแม่โชคดีแค่ไหนการได้ติดตามเสียวเป่ยไปทำงานก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งได้มีโอกาสไปกระแทกไหล่ดาราดังมากมายคอยดูเถอะแม่จะสะสมลายเซ็นให้เต็มเล่มไปเลย มู่จิงเจ๋อยังวาดรูปจิบิเป็นโต๊ะดินเนอร์ที่พวกเขาไปทานข้าวด้วยกันว่ามีใครบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเธอยังเว้นที่ไว้สำหรับติดรูปที่เพิ่งถ่ายมาหมาดๆด้วยรับรองว่าอีกหน่อยบันทึกเล่มนี้จะต้องเป็นบันทึกที่มีค่าคู่ควรกับการสะสมมากแน่ บทที่287เสียวเป่ยไม่รู้ว่าทำไมลายเซ็นถึงดูมีค่านักแต่หากแม่ชอบเธอก็อยากช่วยสนับสนุนแม่ เอาแบบนี้ดีไหมคะในอนาคตหากแม่ชอบใครหนูจะช่วยวิ่งไปขอลายเซ็นพวกเขาให้ ไม่ได้ไม่ได้ยังไงลูกก็เป็นเพื่อนร่วมกันกับพวกเขาเรื่องพวกนี้ให้แม่ทำเองจะเหมาะสมกว่า ในเมื่อเธอเป็นพวกคลั่งไคล้ดาราเธอจะให้เสียวเป่ยมาลำบากเพื่อได้ยังไง หลังพูดจบมู่จิงเจ๋อก็เปิดหน้าแรกที่เว้นเอาไว้มองไปที่เสียวเป่ยแล้วพูดว่า หน้าแรกตรงนี้แม่เก็บไว้ให้ดาราดังเสียวเป่ยโดยเฉพาะอย่าลืมเซ็นให้แม่ด้วย แม่ก็อยากได้ลายเซ็นของหนูด้วยหรอคะ เสียวเป่ยเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ แน่นอนก็ลูกน่าทึ่งมากทั้งยังเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดที่เคยได้รับรางวัลนักแสดงนำในประเทศของเราอีกด้วยหากลูกไม่เซ็นหน้าแรกแล้วใครเล่าจะมีสิทธิ์เซ็น เสียวเป่ยอีกหน่อยลายเซ็นของลูกจะต้องมีค่าที่สุดแน่ เสียวเป่ยได้รับคำชมมากมายจนหยุดหัวเราะไม่ได้ ได้ค่ะแม่หนูจะเซ็นให้แม่เอง หากจะพูดถึงลายเซ็นของเฉินหานลายเซ็นของเขาดูเหมือนจะได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษดังนั้นมันจึงดูสวยงามเก๋ไก๋และมีเอกลักษณ์มาก แม้เสียวเป่ยจะยังเด็กแต่เพราะเธอฝึกคัดลายมือมาไม่น้อยลายมือของเธอจึงดูสวยงามและเป็นระเบียบมากเช่นกันน่าเสียดายที่เธอยังเด็กเกินไปจึงยังไม่ได้สร้างสไตล์ลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เมื่อเทียบลายมือของเด็กประถมแล้วมันจึงดูสู้ไม่ได้กับลายเซ็นยิ่งใหญ่และทรงพลังของเฉินหาน เห็นแบบนั้นเสียวเป่ยจึงชะงักมือกึก แม่คะรอหนูก่อนขอหนูไปฝึกเซ็นชื่อสวยๆก่อนนะคะ เห็นสีหน้ามุ่งมั่นของเสียวเป่ยมู่จิงเจ๋อและเซ้าตงจึงเอาใจช่วยเธอช่วยออกแบบลายเซ็นให้ดูเก๋ไก๋ขึ้นด้วย ในระหว่างที่พวกเธอกำลังช่วยกันคิดอย่างแข็งขันจู่ๆเสียงของเครื่องบีบีก็ดังขึ้น เซ้าซีเป็นคนส่งข้อความมาถามถึงสารทุกข์สุขดิบของพวกเขา หลังเซาตงโทรหาเซาซี เขายังเล่าเรื่องความสำเร็จเล็กๆของพวกเขาที่ช่วยสนับสนุนแม่อีกด้วย แน่นอนว่าแม่ดีใจมาก ยังขอลายเซ็นและถ่ายรูปหมู่กลับมาด้วย ทำไมล่ะ ในเมื่อแม่ชอบเขา ทำไมแม่ไม่ทำอะไรบางอย่างที่มากกว่านี้ สองพี่น้องคู่แฝดผู้ไร้ประสบการณ์ด้านความรักของหนุ่มสาว ขนาดความรู้สึกคลั่งไคล้ดาราของแม่ ก็ยังงงงวย ได้แต่ส่งเสียงพึมพำไม่เข้าใจด้วยกันทั้งคู่ ไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างย่อมขึ้นอยู่กับแม่ ว่าแม่ต้องการอะไร ก็จริง เซาซีเอ่ยเห็นด้วยทั้งยังกำชับเซาตงอีกว่า นายก็ต้องคอยใส่ใจและสังเกตแม่ให้ดีด้วยล่ะ หากแม่ชอบอะไร ก็หาทางซื้อให้เธอ แล้วหากแม่ไปชอบดาราคนไหนอีก นายก็ต้องสู้ หาทางพุ่งชน เอาโอกาสนั้นมาให้แม่ให้ได้ ได้สิ ฉันรู้สึกว่าแม่ก็ชอบไปไปมากด้วยเหมือนกัน ฉันจะคว้าโอกาสนั้นมาให้ได้ สองพี่น้องกำชับกำชากันเป็นมั่นเป็นเหมาะ ราวกับเป็นวาระแห่งชาติ เป็นภารกิจสำคัญที่เขาต้องบรรลุมันเพื่อแม่ให้ได้ หากเทียบกับเฉินหานแล้ว ไปไปยังดูเข้าถึงได้ง่ายกว่ามาก นั่นเพราะเขายังใหม่ในวงการ ต้องพยายามหาทางตีสนิทกับทีมงานในกองถ่ายให้มากที่สุด ในกองถ่าย แทบไม่มีใครไม่รู้จักห้าเด็กอัจฉริยะ พวกเขายังรู้สึกทึ่งกับเรื่องราวของเสี่ยวอู่ไม่น้อย ยังคิดอยู่ว่าจะสามารถให้เสี่ยวอู่มาร่วมงานเบื้องหลังได้หรือเปล่า ในขณะที่ประเด็นนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่เมื่อเซาตงก้าวเท้าเข้ามาในกองถ่าย ไม่มีใครไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มของบรรดาห้าพี่น้องอัจฉริยะในตำนาน และไปไปก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่น้อย หลังการสังเกต เขายังได้เห็นความสามารถของเซาตง ที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าน้องๆของเขาเลย ยังมีเสี่ยวเป่ยที่เชื่อฟังพี่ใหญ่ของเธอ ราวกับเป็นพี่ชายบังเกิดเกล้า ในช่วงแรกพวกเขาไม่ค่อยมีเวลาติดต่อ พูดคุยกันสักเท่าไหร่ เพราะไปไปยังต้องใช้เวลาปรับตัวและพยายามกับการแสดงครั้งแรกของเขามาก แต่ต่อมาเมื่อได้เจอกันมากเข้า พวกเขาก็พบว่าไปไปไม่ได้วางมาดแบบพวกดาราเลย เขาทำตัวเป็นกันเองมาก และรับนัดอาหารเย็นของเซาตงอย่างง่ายดาย ในตอนที่มู่จิงเจ๋อได้ยินว่าเซาตงชวนไปไปมากินข้าวเย็นด้วยกันอีกแล้ว เธอรู้สึกประหลาดใจมาก ทำไมจู่ๆถึงนัดกินข้าวกับดาราอีกแล้วล่ะ ก็แค่กินข้าวด้วยกันเองครับ แม่ไม่ชอบพี่ไปไปหรอครับ ไม่ แน่นอนว่าไปไปน่ารักจะตาย แม่ต้องเต็มใจไปกินข้าวกับเขาอยู่แล้ว ไปไปมีสไตล์ที่แตกต่างจากเฉินหานอย่างสิ้นเชิง เขายังเป็นเพียงหนุ่มน้อยวัยใสที่หล่อเหลาและน่ารัก มู่จิงเจ๋อยังสัมผัสได้ถึงทักษะและนิสัยส่วนตัวของเขา ที่มีแววรุ่งโรจน์ในเส้นทางบันเทิงอย่างแน่นอน เธอแค่สงสัยว่าเซาตงทำยังไง ให้เหล่าดารามาทานข้าวกับเขาได้ นี่มันออกจะมีความสามารถมากไปแล้ว อย่างไรก็ตามมู่จิงเจ๋อมีความสุขมาก เธอยิ้มแก้มปริยามได้ทานอาหารเย็นกับหนุ่มหล่ออย่างไปไป หลังทานอาหารเสร็จ เธอก็ขอลายเซ็นและถ่ายรูปหมู่อีกครั้ง พี่อยากได้ลายเซ็นของผมจริงๆหรอครับ ผมยังเพิ่งเข้าวงการเอง ไปไปรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหากเทียบกันแล้วเขายังโนเนมไม่มีใครรู้จักยังดังสู้ห้าพี่น้องอัจฉริยะไม่ได้ด้วยซ้ำ มู่จิงเจ๋อกลับพูดด้วยสีหน้ามั่นใจเต็มเปี่ยม แน่นอนอีกหน่อยคุณจะต้องเป็นดาราดังแน่แล้วอีกหน่อยลายเซ็นของคุณก็จะมีค่ามหาศาล ไปไปแปลกใจในความมั่นใจของมู่จิงเจ๋อเขายิ้มเขินอายเล็กน้อยก่อนเซ็นลายเซ็นให้อย่างตั้งใจทั้งยังทำท่าน่ารักตอนถ่ายรูปหมู่กับพวกเธออีก แต่งานเลี้ยงไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะไปไปยังพูดถึงเสื้อผ้าที่มู่จิงเจ๋อออกแบบให้เขาใส่เข้าฉากเขาบอกว่าเขาชื่นชอบเสื้อผ้าสองชุดนั้นมากทั้งยังชมมู่จิงเจ๋อด้วยความจริงใจอีกหลายประโยค มู่จิงเจ๋อมีความสุขมากที่ได้ยินและบังเอิญว่าตอนนี้เธอเคยชินกับการพกสมุดบันทึกไปไหนมาไหนด้วยเพื่อที่เธอจะสามารถหยิบมันขึ้นมาออกแบบวาดภาพในทุกครั้งที่เธอเกิดแรงบันดาลใจ จริงๆก่อนหน้านี้ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากคุณในตอนที่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์หากคุณชอบชุดไหนคุณสามารถเลือกไปได้เลยนะคะ แล้วถ้าผมอยากได้มันทั้งสองชุดเลยล่ะครับจะเป็นไปได้หรือเปล่า มู่จิงเจ๋อพยักหน้าด้วยรอยยิ้มดังนั้นหลังมื้ออาหารเย็นของพวกเขาไปไปจึงตามไปยังบ้านเช่าหลังเล็กหลังนั้นเพื่อให้มู่จิงเจ๋อวัดขนาดตัว ยิ่งมองภาพร่างออกแบบเสื้อผ้าที่มู่จิงเจ๋อออกแบบชุดให้เขาไปไปก็ยิ่งชอบพวกมันมากเขายังช่วยแสดงความคิดเห็นในบางจุด มู่จิงเจ๋อพบว่าไปไปมีหัวนำแฟชั่นอย่างสมบูรณ์แบบเธอจึงพูดคุยกับเขาแบบถูกคอยังมีเสียวเป่ยและเศร้าตรงที่พูดแทรกขึ้นมาบ้างเป็นครั้งคราว ใครจะรู้ว่าในขณะที่จี้ปู้ว่างและเซาฉีไห่พาเสียวอูกับเซาซีมาหาพวกเขาตามที่อยู่จะได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวพร้อมภาพประกอบบาดตาในตอนนี้มู่จิงเจ๋อกำลังใช้สองแขนโอบรอบเอวของหนุ่มน้อยรูปหล่อไว้แบบหลวมๆหนุ่มน้อยคนนั้นก็ดูจะคุ้นเคยกับเธอมากอย่างอ้าสองแขนออกกว้างราวกำลังเพลิดเพลินกับอ้อมกอดของมู่จิงเจ๋อ ดูเอาเถอะเซาตงและเสียวเป่ยที่อยู่ด้านข้างยังนั่งยิ้มหัวเราะอยู่ด้านข้างดูเหมือนไม่มีความคิดจะหยุดพวกเขาเลย เซาซีและเสียวอู่ไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติพวกเขาแค่ดีใจที่ได้เห็นมู่จิงเจ๋อเซาตงและเสียวเป่ย แต่ในตอนนี้สองหนุ่มใหญ่จี้ปู้ว่างกับเซาฉีไห่ตัวแข็งทื่อไปทั้งร่างแล้ว เกิดอะไรขึ้นที่นี่ทำไมพวกเขาต้องมาเห็นฉากร้อนแรงทิ่มตำตาอะไรแบบนี้ด้วย จี้ปู้ว่างพยายามสงบสติอารมณ์อย่างรวดเร็วไม่แน่ว่าร่างที่เห็นแม้จะผมสั้นแต่อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้อย่างไรก็ตามสายตาของเขาก็ยังคงสะท้อนความกังวลออกมา เซาฉีไห่กลับตรงไปตรงมากว่าเขามากนักหลังตกตะลึงไปชั่วขณะก็รีบวิ่งทะยานเข้าไปแล้ว จิงเจ๋อนี่คุณ ทันทีที่เขาขยับปากมู่จิงเจ๋อก็ลดมือลงแล้วในตอนที่ตัวของเขาพุ่งเข้าไปอยู่ใกล้เธอก็ได้เห็นสายวัดกับสมุดบันทึกทันใดนั้นเขาก็เข้าใจเรื่องราวขึ้นมาทันที ทำไมพวกคุณถึงมาที่นี่ได้ล่ะไม่ใช่ว่าจะมากันพรุ่งนี้หรอกหรอ มู่จิงเจ๋อหันมาทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้ม แม่พวกเรามาแล้ว เสียวอูกับเซาซีวิ่งเข้าไปกอดมู่จิงเจ๋อไว้คนละข้าง มู่จิงเจ๋อโอบตัวพวกเขาเข้ามากอดไว้แน่นหันไปหอมซ้ายทีขวาทีก่อนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเบิกบาน ว่าไงคิดถึงแม่บ้างหรือเปล่า ไปไปมองไปที่เด็กๆที่เพิ่มขึ้นมาก่อนเอ่ยถามว่า จิงเจ๋อนี่คือ ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบก็สัมผัสได้กับสายตาคมกริบสองคู่นั่นทำให้รอยยิ้มสดใสของไปไปชะงักค้างขนลุกซู่ไปทั้งตัว บทที่288มู่จิงเจ๋อก็สัมผัสได้ถึงสายตาเย็นเยือกของพวกเขาเช่นกันเธอจึงเดินขึ้นหน้าขึ้นมาบังไปไปไว้ด้วยท่าทีปกป้อง ทำไมพวกคุณถึงมองเขาแบบนี้ล่ะ จี้ปู้วังที่เดิมยังพยายามทำใจร่มๆอยู่พอเห็นมู่จิงเจ๋อมีท่าทีปกป้องชายหนุ่มที่อยู่ด้านหลังสีหน้าของเขาก็ดูเปลี่ยนไปทันใด จิงเจ๋อเขาเป็นใคร เขาเป็นลูกค้าของฉันเองรับบทเป็นพี่ชายของเสี่ยวเป่ยในภาพยนตร์เพราะเขาชอบชุดที่ฉันออกแบบจึงมาที่นี่เพื่อวัดตัวหน้า ในตอนพูดอธิบายมู่จิงเจ๋อหันไปส่งยิ้มขอโทษให้กับไปไป ขอโทษที่ถูกขัดจังหวะนะคะแต่วัดอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วล่ะ การแสดงออกของเซาฉีไห่และจี้ปู้ว่างดูผ่อนคลายลงไม่น้อยยามได้ยินคำอธิบายของเธอในแววตาของจี้ปู้ว่างยังมีร่องรอยความสำนึกผิดผุดขึ้นบางเบาที่ไม่เชื่อใจเธอมากพอ มู่จิงเจ๋อหันไปทำหน้าพยักพเยิดกับเซาฉีไห่และจี้ปู้ว่าง ไปนั่งรอกับพวกเด็กๆทางนั้นก่อนอีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ได้เซาฉีไห่เดินไปนั่งลงอย่างเชื่อฟัง จี้ปู้ว่างหันไปหยิบสายวัดตัวขึ้นมาพูดว่าให้ผมช่วยคุณดีกว่าพูดจบเขาก็เริ่มวัดรอบเอวให้กับไปไป ในฐานะนักแสดงไปไปย่อมคุ้นเคยกับการถูกวัดอยู่แล้วแต่หลังจากจี้ปู้ว่างเข้ามาใกล้ๆเขาเขากลับรู้สึกประหม่าอย่างเห็นได้ชัด เหตุใดเขาถึงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูดีมีออร่ายิ่งกว่าดาราอย่างเขาอีกเล่า ไปไปยังหันไปมองทางเซาฉีไห่ผู้มีร่างสูงกำยำที่กำลังนั่งรออยู่อีกด้านหนึ่ง ในฐานะดาราหน้าใหม่อย่างเขากลับรู้สึกขมขื่นอย่างมากเหตุใดเขาถึงรู้สึกว่าพี่ชายทั้งสองยังดูดีกว่าเขาเสียอีก ไปไปพยายามยืดหลังให้ดูสง่างามให้เทียบเท่าสองหนุ่มร่างสูงดูดีที่เพิ่งเดินเข้ามา จี้ปู้ว่างเห็นร่างของเขาดูเกร็งเกินไปจึงตบบ่าเขาเบาๆเอ่ยว่าผ่อนคลายหน่อย คุณยังอยากวัดอะไรอีกไหม ขาหน้าแต่ให้ฉันวัดเองดีกว่า มู่จิงเจ๋อรู้สึกเกรงใจจี้ปู้ว่างมากเธอยื่นมือไปขอสายวัดจากเขาแต่ในตอนนั้นจี้ปู้ว่างกลับนั่งลงไปวัดความยาวขาของไปไปแล้ว ไปไปแอบมองขาเรียวยาวของจี้ปู้ว่างมองสัดส่วนรูปร่างของเขาด้วยความอิจฉา จากนั้นยังแอบชำเลืองมองไปยังมัดกล้ามกำยำของเส้าฉีไห่รู้สึกอิจฉาเล็กน้อยเขาเองอยากมีกล้ามเนื้อสวยงามแบบนั้นเหมือนกันเพื่อที่ว่าในฤดูร้อนจะได้ใส่เสื้อตัวบางอวดกล้ามเนื้อแข็งแกร่งภายใต้ร่มผ้ากับเขาบ้าง ฉับพลันไปไปพลันรู้สึกว่าผู้ชายสองคนนี้ดูดีกว่าเขาเสียอีกแม้พวกเขาจะมีสไตล์ที่แตกต่างกัน จี้ปู้วังดูใจเย็นนิสัยดีผิวขาวละเอียดมีความเป็นแฟชั่นเหมือนดารามากกว่าเขาเสียอีกส่วนเส้าฉีไห่ก็ดูเป็นคนเท่ๆสไตล์เย็นชา ไปไปที่รู้สึกออร่าหดหายหลังพี่ชายทั้งสองคนปรากฏกายหลังวัดตัวเสร็จแล้วจึงรีบขอตัวกลับอย่างรวดเร็ว หลังไปส่งไปไปแล้วมู่จิงเจ๋อจึงหันมาทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ทำไมพวกคุณถึงมาด้วยกันได้ล่ะทั้งยังมาเร็วขึ้นไป1วันด้วย อันที่จริงเซาซีได้รับการนัดหมายจากทางสำนักพิมพ์ให้มาเข้าร่วมประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนสำหรับนักเขียนรุ่นใหม่เป็นเซาฉีไห่ที่รับหน้าที่พาเขามาซึ่งเดิมพวกเขามีกำหนดการว่าจะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ ส่วนเสียวอู่เป็นผู้กำกับที่ขอนัดเขาให้ช่วยมาทำเพลงประกอบภาพยนตร์หลังเสียวอู่รู้ว่าตัวเองมีโอกาสติดตามมู่จิงเจ๋อกับเสียวเป่ยมาที่นี่ก็รีบพยักหน้าตกลงทันที เป็นจี้ปู้ว่างที่อาสามาช่วยศิษย์รักคนนี้ทั้งเขายังมีแผนจะพาเสียวอู่มาเข้าร่วมเทศกาลดนตรีสำหรับเด็กในช่วงวันหยุดฤดูร้อนที่ไหเฉิง ทั้งที่ไม่ได้นัดหมายกันมาก่อนแต่ก็พูดได้เลยว่าเซาฉีไห่และจี้ปู้ว่างคิดเห็นไม่ต่างกันคือรีบเดินทางให้เร็วขึ้นอีกหน่อยเพื่อที่พวกเขาจะได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกับมู่จิงเจ๋อให้มากขึ้น ใครจะไปคิดว่าพวกเขาจะมาเจอกันบนเครื่องบิน แล้วเสี่ยวหนานล่ะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนเสี่ยวหนานอยากไปนั่งอ่านหนังสือที่บ้านคุณยายผมเลยพาเขาไปส่งไว้กับแม่น่า ได้ยินเซาฉีไห่เรียกหลี่เจาตี้ว่าแม่จี้ปู้ว่างรู้สึกเข็ดฟันขึ้นมาทันทีเขาเอ่ยแทรกขึ้น จิงเจ๋อผมหิวน้ำจัง มู่จิงเจ๋อรีบรินน้ำส่งให้จี้ปู้ว่าง ในขณะที่เซาฉีไห่กำลังขยับปากขอน้ำจากเธอบ้างก็เห็นเซาตงยื่นน้ำมาให้เขาแล้วแก้วหนึ่ง ดื่มน้ำครับพ่อ เซาฉีไห่มองไปที่ดวงตาใสแจ๋วห่วงใยของลูกชายด้วยสีหน้าอึมครึมเล็กน้อยลูกชายเขานี่ผิดคิวตลอดสีหน้า หลังดื่มน้ำเสร็จจี้ปู้ว่างก็เริ่มซักฟอกมู่จิงเจ๋อด้วยสีหน้านิ่งสงบ ตอนนี้ธุรกิจของคุณกำลังไปได้สวยเลยใช่ไหมแล้วมีลูกค้าหนุ่มๆเยอะหรือเปล่า เพิ่งจะมีนี่ล่ะนี่ไงหลังไปนั่งในกองถ่ายมาหลายวันฉันได้แรงบันดาลใจออกชุดใหม่เพียบเลย เห็นมู่จิงเจ๋อเอาแบบเสื้อผ้ามากมายมาอวดให้ดูจี้ปู้ว่างก็รีบตอบสนองอย่างรวดเร็ว จิงเจ๋อผมอยากให้คุณทำเสื้อผ้าให้กับผมบ้างนะ ได้สิ มู่จิงเจ๋อพยักหน้าด้วยความเต็มใจเธอคิดว่าจี้ปู้ว่างคงอยากเห็นฝีมือของเธอด้วยรูปร่างและหน้าตาที่ดึงดูดของเขามู่จิงเจ๋อยิ่งเกิดแรงบันดาลใจมากขึ้นไปอีก จี้ปู้ว่างก็ให้ความร่วมมือมากเช่นกันเขารีบลุกขึ้นมายืนอยู่ตรงหน้ามู่จิงเจ๋อกางแขนสองข้างออกให้มู่จิงเจ๋อวัดตัวเขาได้อย่างถนัดถนี ในตอนนั้นเส้าฉีไห่ก็รีบตอบสนองไม่ต่างกัน จิงเจ๋อผมก็อยากให้คุณทำชุดให้ผมด้วย พูดจบก็เดินมาอ้าแขนให้เธออีกด้านหนึ่ง จี้ปู้ว่างหันไปหรี่ตายิ้มเย็นให้ศัตรูตลอดกาลของเขา มาผมจะช่วยวัดตัวให้คุณเอง มู่จิงเจ๋อมองดูสองหนุ่มที่ให้ความร่วมมือเป็นพิเศษหลังจี้ปู้ว่างวัดตัวให้เส้าฉีไห่เสร็จเขาก็มายืนกางแขนให้มู่จิงเจ๋อต่อ มาผมก็จะวัดให้คุณด้วย คุณวัดเป็นอย่างนั้นหรอ ก็เพิ่งเรียนรู้จากคุณเมื่อครู่นี่ล่ะ ท่าทางถกเถียงกันตลอดเวลาของพวกเขาจะว่าเป็นคู่แค้นก็ไม่ใช่เป็นสหายกันก็ไม่เชิงมู่จิงเจ๋อก็ได้แต่ยืนดูการจัดการของพวกเขาไม่รู้จะจัดการกับพวกเขาอย่างไรดี แม้พวกเขาจะชอบแสดงท่าทางขี้น้อยใจออกมาแต่โดยรวมความสัมพันธ์ก็ดูสนิทแน่นแฟ้นไม่มีอะไรให้น่าหนักใจหลังมู่จิงเจ๋อทำอาหารเย็นต้อนรับทุกคนก็ไล่พวกเขาให้ออกไปพักที่โรงแรม